สวัสดีนะครับเพื่อนๆ นี่เป็นคลิปพิเศษในหัวข้อ ราศีไหนจะมีโชคและไปเอาเลขที่ไหนดี ประจำงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปลายปีอย่างนี้ก็เชื่อว่าทุกคนนะครับ อยากจะมีเงินสักก้อนหนึ่งไปเคลียร์หนี้เคลียร์สิน มีเงินสักก้อนหนึ่งไปไว้ใช้ในการช้อปปิ้งหรือท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่ ก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์นะฮะ ต้องให้รางวัลตัวเอง แต่ทีนี้ซอต้องบอกงี้นิดนึงว่าในงวดนี้ ซอชอบจริงๆอยู่สองราศี นะครับ ชอบอยู่สองราศี แต่อีกสามราศีถือว่าเป็นทางเลือก นะฮะ ซึ่งจริงๆมันมีราศีหนึ่งนะที่ซอต้องบอกว่า ซอแอบจะให้ นะฮะ แอบจะให้ แต่ทีเนี้ยราศีนี้คือราศีเมถุน แต่ในคำทำนายบอกว่าได้โชคจากเพศตรงข้ามหรือคู่ครอง บางคนนะฮะ อาจจะไปซื้อเลขไปซื้ออายุไปซื้อพศของแฟนแล้วไม่ออก แต่ โชคอีกรูปแบบหนึ่งที่คุณอาจจะได้มาก็คือ แฟนอาจจะซื้อข้าวของมีค่า ซื้อโทรศัพท์ให้ไหมซื้อเสื้อผ้าให้ไหมหรือพาไปช้อปปิ้งไหมนะครับโดยเฉพาะคนโสดนะชาวราศีเมถุนเนี่ยฟังดีๆนะ ชาวราศีเมถุนเนี่ย ได้โชคจากเพศตรงข้ามแต่โชคอีกรูปแบบหนึ่งคือเจอคนที่ถูกใจแล้วคนที่ถูกใจนั้นสายเปย์ซะด้วยนะฮะฟังอย่างนี้ใจพองโตเลยนะฮะสำหรับคุณผู้หญิงทั้งหลายนะรวมไปถึงคุณผู้ชายด้วยฮะต่อให้คุณเจอผู้หญิงมานะก็อาจจะเจอสายเปย์ฉะนั้นหมายความว่ามันไม่จำเป็นจะต้องถูกบัตรถูกเบอร์ถูกลอตเตอรี่เสมอไปนะครับก็อาจจะ ได้โชคจากเพศตรงข้ามในรูปแบบอื่นก็เป็นไปได้นะครับอ่ะ รอบนี้นะครับซอชอบอยู่สองราศีราศีที่ชอบจริงๆคือราศีกรกฎนี่ number one เลย บอกได้เลยนะฮะกรกฎนี้ number one number two ซึ่งไม่ได้หนีหรือยิ่งหย่อนไปกว่ากันคือราศี มังกรยังอยู่ในใจซออยู่นะครับฉะนั้นสองราศีนี้ชิงดำกันแน่นอนว่าใครจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะ แล้วอีกสามราศีที่ซอแอบให้เอาราศีกลางก่อนแล้วกันที่ซอบอกแล้วคือราศีเมถุนนะราศีเมถุนเนี่ยซอบอกแล้วว่า เฮ้ยราศีเนี้ยมันมีโอกาสได้เพศจากเพศตรงข้ามหรืออาจจะได้ของมีค่าจากเพศตรงข้ามหรือแฟนเรานะครับฉะนั้นตัวนี้ให้อันดับสาม ส่วนสี่และห้าค่อนข้างสูสีกันนะครับก็คือราศีตุลและราศีกุม ฉะนั้น ทั้งห้าราศีนี้มีความโดดเด่น ฉะนั้นก็คงต้องบอกว่าโชคลาภไม่จำเป็นจะต้องถูกบัตรถูกเบอร์ถูกลอตเตอรี่หรือเข้าบ่อนการพนันเสี่ยงโชคเสมอไป รูปแบบของคำว่าโชคลาภมันมาหลายรูปแบบเช่นถ้าซอบอกว่าเฮ้ยคุณได้โชคจากที่ทำงาน มันไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องไปซื้อทะเบียน อ่าออฟฟิศซื้อเบอร์โทรศัพท์ออฟฟิศแล้วมันจะออกเสมอไป บางครั้งโชคนี้อาจจะมาในรูปแบบของการทำมาหากินนะครับเช่นคุณค้าขายดีขึ้นคุณมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานผู้หลักผู้ใหญ่อวยยศอวยศักดิ์ให้ นะครับหรือมอบหมายงานสำคัญให้ก็เป็นไปได้ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะได้โชคในรูปแบบหนึ่งรูปแบบใดซอก็ดีใจด้วย อ่ะไปดูแต่ละราศีเลยเดี๋ยวจะโดนเพื่อนๆต่อว่าอีกว่าเหยินเยอะ ราศีเมษนะครับเอาจากรถจากบ้านและที่ทำงาน นะครับซึ่งจริงๆราศีเมษเนี่ยก็มีความโดดเด่นนะครับแต่ที่ซอตัดเนี่ย ซอตัดตรงที่ดาวเจ้าเรือนตนนะถึงจะมีกำลังเป็นเกษตรแต่มันอยู่ในทุตสถาน จริงๆซอแอบเกือบให้นะฮะแอบเกือบให้สำหรับราศีเมษเนี่ย ราศีพฤษภนะครับเอาจากที่ทำงานก็อย่างที่บอกเนาะบางทีอาจจะไปซื้อทะเบียนออฟฟิศไปซื้อทะเบียนโรงงานนะครับไปซื้อเบอร์โทรศัพท์โรงงานแล้วมันไม่ออกแต่เจ้านายอาจจะเมตตานะครับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือหน้าที่การงานดีขึ้นก็เป็นไปได้ ราศีเมถุนนะครับที่บอกไปแล้วว่าเป็นอันดับสามนะฮะก็คือจะเพศตรงข้าม ซึ่งใครที่เป็นเพศที่สามเพศที่สี่เพศทางเลือกก็ไม่ต้องตกอกตกใจนะครับก็หมายถึงว่าได้ ได้โชคจากแฟนเราแหละ นะครับหรือโชคอ่าแฟนเราอาจจะมีโชคแล้วเขาก็ อ่ะ พาไปซื้อของมีค่าอะไรให้หรือแบ่งเงินให้กินให้ใช้ก็เป็นไปได้นะฉะนั้นมันบอกยากเลยคำว่าโชคจากแฟนหรือโชคจากเพศตรงข้ามหรือบางคนนะฮะไปซื้อลอตเตอรี่จากเพศตรงข้ามก็ได้นะอืม กรกฎนะครับซึ่งเป็นเต็งหนึ่งในใจซ้อเอาเลขตัวเองเลยครับบอกได้เลยนะฮะอะไรที่เกี่ยวข้องกับเลขตัวเองจะเป็นพศเกิดเป็น ทะเบียนบ้านเป็นทะเบียนรถได้หมดเลยอายุอายุนะครับได้หมดจริงๆราศีสิงห์นะครับ ก็เอาจากเพศตรงข้าม ราศีกันนะครับเอาจากรถจากบ้านนะครับซึ่งจริงๆแล้วชาวราศีกันเนี่ย ซอต้องบอกว่ามันเด่นสู้เมถุนไม่ได้ นะฮะทั้งที่เป็นเรือนพุธเหมือนกันแต่สู้กันไม่ได้เลยจริงๆซอเลยตัดกันทิ้งไปเลย ราศีตุลนะครับตุลซึ่งเป็นราศีที่อยู่ในอันดับที่สี่ที่ห้านะครับจริงๆจริงๆมันแอบเบียดนะแอบเบียดกับ ราศีเมถุนนิดนึงนะสำหรับ ตุลเนี่ยแอบเบียดกันเพราะว่า ตรงไหนฮะมันเอาได้หมดจริงๆจะเอาจากเพศตรงข้ามก็ได้จะเอาจากรถจากบ้านก็ได้จะเอาจากที่ทำงานก็ได้ บอกได้เลยนะฮะตุลเนี่ยปวดหัวเลยนะฮะฉะนั้นก็ เป็นเอาว่านะฮะ ซื้อเลขจากอาเอาเลขของ เพศตรงข้ามในที่ทำงานดีไหมถ้ามันแบบเออรวมๆปนๆกันไปละนะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับหรืออาจจะไปซื้อในเรื่องของ บ้านเลขที่ของแฟนนะครับที่อ่าเราอาจจะยังไม่ได้เป็นผัวเป็นเมียกันเนาะแล้วแบบหรืออยู่กันคนละบ้านอยู่กันคนอะไรเงี้ยอ่าก็ซื้อเลขทะเบียนแฟนก็เป็นไปได้ อ่ะราศีพิจิกนะครับเอาจากรถจากบ้าน นะ ราศีธนู เอาจากคนรอบข้างซึ่งจริงๆธนูเนี่ยด้วยดาวเจ้าเรือนตนเป็นพินทุบาทนะครับธนูก็เลยแอบ drop ลงไปพอสมควรนะฮะ drop ลงไปพอสมควรนะก็แอบแอบจะลังท้ายด้วยสำหรับธนูรอบนี้ ราศีมังกรนะครับเอาจากเพศตรงข้าม นะฉะนั้นในเรื่องของเพศตรงข้ามเนี่ย ก็ต้องบอกว่าถ้าใครที่ไม่มีแฟนนะครับก็ไปเสี่ยงลอตเตอรี่กับเพศตรงข้ามได้ ราศีมังกรนะครับ เอาเลขตัวเองก็ได้เอาจากเพศตรงข้ามก็ได้เอาจากคู่ครองก็ได้ นะครับ ราศี กุม นะครับ รอบนี้ก็มาแปลกนิดนึงเอาจากอริเอาจากคนที่เราชังน้ำหน้าเอาจากคนที่เราอาจจะไม่ ชอบเขาจะเป็นเพื่อนบ้านจะเป็นเพื่อนที่ทำงานนะครับหรือคนรู้จักญาติพี่น้องที่เราไม่ชอบหน้าจะทะเบียนรถทะเบียนบ้านเบอร์โทรศัพท์เขาก็จัดไปเพราะเรารู้อยู่แล้วนะฮะนี่คือคนรอบตัวที่เราจะเป็นอรินะ มีนนะครับเอาจากบุตรหลานนะครับซึ่งใครไม่มีบุตรหลานเนี่ยก็อาจจะไปเสี่ยงโชคกับลอตเตอรี่กับคนที่อายุน้อยๆรุ่นลูกรุ่นหลานก็ว่ากันไปนะครับก็เป็นไปได้ครับ คนวันไหนจะมีโชคและไปเอาเลขที่ไหนดีในงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับมีโชคเพื่อจะได้นำเงินนั้นไปเคลียร์หนี้เคลียร์สินนำเงินนั้นไปเตรียมช้อปปิ้งนะครับรับปีใหม่ นะรอบนี้นะครับซอต้องออกตัวนิดนึงว่าซอชอบอยู่แค่สองวันเลย วันอื่นซอตัดทิ้งหมดเลยนะฮะจริงๆให้อีกวันหนึ่งไหมนะฮะจริงๆให้อีกวันหนึ่งได้นะ ก็คงเป็นขอเป็นคนวันจันทร์ กับคนวันเสาร์เต็งจ๋า บอกได้เลยนะฮะสองวันนี้เต็งจ๋าไม่รู้ใครจะชิงดำเข้ารางวัลที่หนึ่งหรืออาจจะแบ่งๆกันไป ส่วนอีกวันหนึ่งที่ขอแทงกั๊กเอาไว้นะครับ เพราะดวงดาวเนี่ยมันมีกำลังในชะตา ก็คงเป็นในเรื่องของคนวันศุกร์นะซึ่งคนวันศุกร์เนี่ยมัน มีความโดดเด่นและเอาเลขได้จากหลายจุดด้วยนะครับซอจึงให้คนวันศุกร์เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งวัน อ่ะไปดูนะครับในแต่ละวันในแต่ และดวงมันจะเป็นอย่างไร คนวันอาทิตย์นะครับเอาจากเพศตรงข้าม นะฉะนั้นคนวันอาทิตย์เนี่ยต้องบอกงี้นิดนึงนะ อ่าจะ ถ้าได้โชคก็ได้โชคใหญ่เลย แต่ถ้าไม่ก็แห้วเลยมันห้าสิบห้าสิบเลยนะฮะต้องบอกงี้จริงๆคนวันอาทิตย์นะฮะถ้าใครมีโชคมีโชคไปเลยถ้าใครไม่มีก็คือไม่มีไปเลย ซึ่งจริงๆแล้วถ้าถามซ้อนะฮะในเจ็ดวันเนี่ยซ้อแทบจะให้คนวันอาทิตย์เป็นบ๊วยเลยต้องบอกงี้จริงๆ คนวันจันทร์นะฮะ เอาเลขตัวเองครับ อะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวเองจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถทะเบียนบ้านพศเกิดอายุ นะบางคนออกวันที่อะไรเงี้ยก็เป็นไปได้ นะฮะซึ่งงวดที่แล้วเนี่ยของซ้อนะโดนคอสอนะฮะคริสตศักราช นะก็โดนเข้าไปเต็มๆเลยหกเก้า เนาะก็ไม่ได้คิดจะซื้อนะ <laughs> ไม่ได้อยู่ในหัวสมองเลยนะฮะไปออกเลขตัวเองเลยอ่านี่มันจะเป็นเป็นบางทีไปออกคศคริสตศักราชบางคนไม่ได้ออกพศตรงๆนะฮะไปออกคศ คนวันอังคารนะครับเอาจากรถจากบ้านเอาจากที่ทำงาน ซึ่งจริงๆแล้วคนวันอังคารเนี่ยมันมีความโดดเด่นด้วยกำลังดาว แต่ด้วยมุมปะทะหลายๆมุมที่ซ้อเห็นเนี่ย มันเลยแอบให้ไม่ได้ นะครับสำหรับคนวันอังคารเลยแอบให้ไม่ได้ฉะนั้น ก็ ลองเสี่ยงโชคดูนะฮะเพราะจริงๆแล้วคนวันอังคารเนี่ยซ้อก็ต้องบอกว่าก็ไม่ได้ขี้เหร่ นะ คนวันพุธนะครับเอาจากอริ นะครับเอาจากอรินะครับสำหรับคนวันพุธซึ่งจริงๆแล้วในคำว่าเอาจากอริเนี่ย มันไม่ใช่คนที่เอาปืนเอามีดมาไล่ฆ่าเรานะอันนั้นคือเจ้ากรรมนายเวร อริในที่นี้คือคนที่เราชังน้ำหน้าคนที่เราทะเลาะด้วยจะ โอ้ยทะเลาะกันมาชาติปางหนึ่งก็ตามนะฮะหรือเพิ่งมาทะเลาะกันวันสองวันนี้เองอะไรอย่างนี้ก็ได้หมดนะ นะ จะอยู่ในที่ทำงานจะอยู่ข้างบ้านจะอยู่ในวงเครือญาติเรารู้เลขทะเบียนรถเขานะครับรู้เบอร์โทรศัพท์เขานะฉะนั้นก็ลองเสี่ยงโชคดู คนวันพฤหัสนะฮะคนวันพฤหัส เอาจากคนรอบข้างซึ่งจริงๆเนี่ยคนวันพฤหัสเนี่ยซ้อให้ ลองบวยนะฮะทีนี้บอกแล้วว่าคนวันอาทิตย์เนี่ย ซ้อให้บวยเลยนะฉะนั้นคนวันพฤหัสเนี่ยให้ลองบวย คนวันศุกร์นะครับซึ่งตัวนี้ซ้อต้องบอกเลยว่า มันมีความหลากหลายจริงๆจะเอาทะเบียนรถทะเบียนบ้านเอาที่ทำงานก็ได้หรือ แม้แต่จะเอาจากเพศตรงข้ามก็ได้ ฉะนั้นคนวันศุกร์นี่มีความหลากหลายเลยนะ อ่ะ คนวันเสาร์นะครับวันสุดท้ายเอาเลขตัวเองและเอาจากเพศตรงข้ามขอให้โชคดี